อีมาเอออีมาเออมามา
ไปเอา เอาไปเอายืนยืนเอา
อื ม
อะดื่มดื่ม อะดื่มดื่มเบื่อแม่เออเบื่อเร็วกับแอมันเออเบื่อเร็วกับแอมัน
เล่ง ลืมไปเลยไอ้มาลืมไปเลย
เออเออเบื่อเร็ว ตีเป็นไปไม้นะเออตีเป็นไปไม้นะเออตีเป็นไปไม้นะเออเก้ ตีไอเร็วเลยเดียวเออตีไอเร็ว แม่นั่นแม่บิวตีไอเร็ว เออตีไอเร็วเลยเดียวโอเคไหมโอเคจ้าโอเคเลยไหม เออเออ เออเออนะบิวตีไอเร็วนะ เออ <laughs> นะบิวตีไอเร็วเลยเดียว
มันโฉบไม่ได้ชวนเล่น
เออ นะบิวตีไอเร็วแม่นั่นดำนมน้องยากนมตึกแม่กินนมแม่นั่นดำนมเออ เอออะไรไม่ได้เลยแม่นั่น
ชวนเล่นไอ้โจ๊กอืม
เออ พ่อน้องลองก็ต้องกินนม
เออ
ก็ใจไหมตึงแม่น้องกินนมตึงน้องโกดเด้อโอ้โกดแล้วโอ้ แต่เออโกดแล้ว
อืมอืมอืม
โกดแรงนะเออไม่ฝืนแล้วนะไม่ฝืนแล้วโอเต้นะโอเต้
อืมอืม จบจบเล่น
โอเซโอเซไปไหน
อ้ายน้ำ